สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับเจตาพารวยเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้เจตาจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยเนาะค่ะ รัฐบาลไทยออกปีหน้าพี่น้องวันที่สองเนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ลงปีเก่าแต่จะไปโชคดีปีใหม่กันเนาะค่ะ โชคดีปีใหม่กันวันที่สอง มกราคมเนาะ หกแปดค่ะ พศใหม่ไปใหม่เนาะ พศใหม่ได้โชคได้ลาภกันทุกคนเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเจอแต่สิ่งดีๆเด้อในปีหกแปดเนาะพี่น้อง ขอให้สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาร่ำรวยกันเนาะ ไปเบิ่งแนวทางกัน ค่ะนี่ก็จะเป็น รัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้อง เจตาพารวย ลงรัฐบาลไทยค่ะมื้อนี้ ใกล้เข้ามาแล้วเนาะ วันที่สิบหกซองสุวรรณเพิ่นเข้าเต็มๆเด้อค่ะล่าง ล่างออกสองหนึ่งเนาะ แต่บ่แม่นตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะค่ะแต่ก็เข้าไปเต็มๆเนาะ วิ่งสองเข้าไปแล้วก็สองหนึ่ง หนึ่งสองเนาะค่ะ ผู้ใดใดผู้ใดมาน เอฟ ซี ตามซองสุวรรณเนาะค่ะ เอฟ ซี ของซองสุวรรณคือสิบ่พลาดกันเนาะ รัฐบาลไทยเด้อค่ะ กราบบุญขอบกราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่กันเนาะของรัฐบาลไทย เบิ่งเบิ่งลอตเตอรี่ไว้มักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะแนวทางของซองสุวรรณเนาะมาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะ ตัวใหม่ให้มาแล้ววันที่สองมกราเนาะค่ะ วันที่สองเดือนหนึ่งก็เจตาเขียนเป็นปีนาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นปีเก่าอยู่เจตาลงลงให้ปีเก่าเนาะวันที่สองโชคดีต้อนรับปีใหม่เด้อค่ะ มาเบิ่งแนวทางของซองสุวรรณกันเนาะค่ะ วิ่งรูดก็จะมีสองกับสี่ สองตัวหกหางสองเจ็ด สองเก้าสองศูนย์ สี่เจ็ดสี่เก้าสี่ศูนย์ สาม สามตัวสามหางค่ะ สี่สองเจ็ด หกสองศูนย์ หกสี่ศูนย์ค่ะ ในวันที่สอง ปีหน้ามกราโชคดีปีใหม่กันเนาะค่ะพี่น้อง ตัวเน้นตัวจอเพิ่นจะมี สองเจ็ด สี่เจ็ด สองศูนย์ สี่ศูนย์ค่ะ ไปแนมแนมซ่อมซ่อมลอตเตอรี่ไว้เด้อ เอฟ ซี ของซองสุวรรณเนาะค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ รัฐบาลไทยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งสูตรตัดของเพิ่นค่ะพี่น้อง สูตรตัดมาแล้ว อันนี้เป็นสูตรตัดเด้อค่ะ อันที่อ่านไปแล้วนะสูตรเต็มค่ะ สูตรเต็ม นี่คือสูตรตัดเนาะ สูตรตัดของซองสุวรรณเพิ่นก็เข้าไปซองเนาะค่ะ เพิ่นเข้าไปแต่ตัววิ่งสอง เข้าตัววิ่งตัวดิ ตัววิ่งสองเนาะ เบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นวันที่สองค่ะ สูตรตัดไปไวๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ทันใจบ่ แคปหน้าจอเด้อค่ะผู้ใดชอบ ซองสุวรรณสูตรตัดรัฐบาลไทยบนล่าง รวมเลยค่ะ รวมเลย บนล่างเนาะ สอง ตัววิ่งลูดบนล่าง วิ่งสองค่ะ สามตัวหางเดียวค่ะ หกสองศูนย์ สองศูนย์ สองเจ็ด สองเก้าค่ะ รัฐบาลไทยในวันที่สองที่จะถึงนี้ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นหมดเลยจ้ะ ตัวเน้นตัวเจาะ สองเจ็ด สองศูนย์ หกสองศูนย์ เลขสามตัวเนาะ เอาไว้พิจารณาหยิบจับลอตเตอรี่กันเด้อค่ะ เลขถูกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะ ถ้าเลขหลุดก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ มาดูของใครต่อไป ต่อไปจะเป็นของมาดามคำนวณค่ะ มาดามคำนวณกับเขาตัวตัววิ่งเนาะค่ะ เพิ่นให้มาสองเนาะ วันที่สิบหกที่ผ่านมารัฐบาลไทยของมาดามคำนวณเนาะ จังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง รัฐบาลไทยของเราปีหน้าจะมาแล้ว เหลืออีกบ่กี่มื้อเนาะค่ะพี่น้อง เหลืออีกไม่กี่วัน นี่แนวทางของมาดามคำนวณเพิ่นวันที่สิบหกค่ะ สิบหกเข้าไปตัววิ่งเนาะ วิ่งบนวิ่งล่าง สองสองวิ่ง วิ่งสองล่าง ก็เข้าเนาะค่ะ แต้มเดียวค่ะพี่น้อง เพิ่นเน้นเจาะสองศูนย์เนาะ ล่างของมาดามคำนวณออกมา สองหนึ่ง เพิ่นเน้นเจาะสองศูนย์เนาะค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัวเนาะ มาเบิ่งวันที่สองของปีหน้ากันค่ะพี่น้อง ปีหน้ามาแล้วของมาดามคำนวณรัฐบาลไทย ตัววิ่งรูดเพิ่นให้มา วิ่งรูด โอ้วิ่ง วิ่งรูดพะนะ ไปเว้าแต่สิเว้าลาวหมุนต้นนี้พี่น้อง รัฐบาลไทยวิ่ง อันนี้สูตรเต็มเพิ่นค่ะ วิ่งเจ็ดกับสองค่ะ เจ็ดกับสอง เจ็ด เลขสองตัวเนาะสองตัวบนตัวนี้สองตัวบนเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะสองศูนย์สองแปดเนาะตัวนี้ตัวจอเพิ่นจะมีสองสองศูนย์กับเจ็ดศูนย์เด้อค่ะ ตัวนี้ตัวเจาะ สองตัวบนสามตัวบนสามตัวจะมีสี่หางค่ะสามเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดศูนย์สามสองศูนย์สามสองแปดตัวเน้นตัวเจาะก็จะมีสามสองศูนย์สามเจ็ดศูนย์ค่ะพิจารณากันของมาดามคำนวณเพิ่นเนาะค่ะ วิ่งล่างเจ็ดกับศูนย์ค่ะ ล่างเจ็ดกับศูนย์บนเจ็ดกับสองค่ะพี่น้อง ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นก็อย่าลืมสายวิ่ง เนาะสายวิ่ง อย่าลืมของมาดามคำนวณ วิ่งล่างเจ็ดกับศูนย์ สองตัวสี่หางเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองศูนย์สี่ศูนย์สองตัวเน้นตัวเจาะของมาดามเพิ่นจะมีเจ็ดหนึ่งกับศูนย์สองเด้อค่ะพี่น้องในวันที่สองมกราที่จะถึงนี้เนาะรัฐบาลไทย กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณคือเก่าล่ะค่ะที่เอาแนวทางมาวางเนาะกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจของ ในช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะเข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์ กราบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ กราบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะต่อไป จะไปดูสูตรตัดของมาดามคำนวณค่ะ นี่คือสูตรตัดของมาดามคำนวณเนาะค่ะ วันที่สิบหกก็เข้าไปสองเนาะ เพิ่นวิ่งสองเนาะค่ะ วิ่งบนล่างสองกับเขาของเพิ่นอยู่แต้มเดียวพี่น้องเอ้ย สองศูนย์ มาดามเพิ่นในมาตัวนินตัวเจาะสองศูนย์สูตรตัด บนล่างกับเขาของเพิ่นอยู่ค่ะก็ถือว่าเลขเดินดีอยู่เนาะ เดินดีค่ะของมาดามห้ามพลาดตัววิ่ง บนล่างเนาะค่ะ เอามาเบิ่งตัวใหม่ของเพิ่นค่ะวันที่สองเนาะ วันที่สองของมาดามคำนวณ วิ่งบนล่างก็จะมีเจ็ดเด้อค่ะ เจ็ดแล้วก็สามตัวหนึ่งหางสองเจ็ดศูนย์ ตัวเน้นตัวเจาะสองสองตัว สองตัวบนล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดสองสองศูนย์ค่ะ ตัวเจาะตัวเน้นเพิ่นก็สองศูนย์เจ็ดศูนย์เด้อค่ะพี่น้อง อ้าวติดตามกันยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง หยิบไว้เนาะรัฐบาลไทยของเรา โชคดีปีใหม่กันเนาะค่ะพี่น้อง โชคดีปีใหม่กัน เลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเด้อค่ะพี่น้อง มักของผู้ใดก็แคปหน้าจอเนาะ สิตามของผู้ใดก็เบิง เบิงใส่กันสูตร สูตรเต็มสูตรตัดของเพิ่น ที่เจตาเอามาลงมื้อนี้สอง สองเซียนเนาะ ซองสุวรรณสูตรเต็มสูตรตัดเนาะค่ะ ที่อ่านไปแล้วแล้วก็ของมาดามคำนวณ สูตรเต็มสูตรตัดคือกันเนาะค่ะ เลขเพิ่นก็เอามาแน่ใส่กันเด้อพี่น้อง แต่ถือว่าเดินดีถือว่าดังว่าปังอยู่ซองสุวรรณกับ มาดามคำนวณนี่ ชอบกันแนมๆหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ โชคดีปีใหม่กันทุกคนตัวเนาะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเนาะค่ะ พิจารณากันไป อาคลิปนี้ก็กราบขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจตาพารวยเนาะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ใหม่บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าเนาะค่ะ ที่เขามากดไลค์ให้เนาะ ที่เขามาคอมเมนต์ เห็นมีคอมเมนต์เข้ามาก็ดีใจเนาะค่ะพี่น้อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดี โชค โชคดีปีใหม่กันเนาะค่ะ โชคดีวันที่สองกัน อย่าลืม หยิบจับลอตเตอรี่กันไว้เนาะ ในปีหกแปดเนาะค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขเด้อค่ะ สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงเนาะ มีความสุขตลอดทั้งวัน เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปให้มีโชคกลับมาให้มีชัย คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้